เบลล่าใจนักเลง ลั่นไม่ต้องห่วงความรู้สึกหลังเวียและวิกกี้แต่งงาน เมินคนมองเวลาคบทับซ้อนกัน ขอ move on จากทุกอย่าง เปิดใจครั้งแรกของนางเอกสาวเบลล่าราณี ในงานรอบสื่อมวลชน หนังบุพเพสันนิวาสสอง หลังอดีตคนรัก “เวียร์ ศุกลวัฒน์เข้าพิธีแต่งงานกับวิกกี้พีมนยา สาวนอกวงการ ทำเอาแฟนคลับหลายคนเป็นห่วง เพราะในโลกโซเชียลมีการตั้งข้อสังเกตทั้งช่วงเวลาการคบหา รวมถึงความรู้สึกของนางเอกสาว โดยเบลล่าได้เผยว่า ไม่ต้องเป็นห่วงความรู้สึก หลังงานแต่ง “เวียร์-วิกกี้ แต่งงานสายฟ้าแลบ ไม่อยากให้เป็นจุดสนใจ ขอไม่โฟกัสกับเรื่องดราม่าใดๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เป็นห่วงตน รับรู้และเห็นมาตลอด ส่วนเรื่องที่หลายคนสับสนไทม์ไลน์ที่มองว่าทับซ้อนกัน นางเอกสาวขอมีความสุขอยู่กับปัจจุบัน ไม่อยากให้ทุกคนไปมองสิ่งที่ผ่านมาแล้ว โดยเบลล่ายังยืนยันว่า รูปทุกรูป โพสต์ข้อความทุกข้อความ ไม่มีนัยยะสำคัญอะไรซ่อนเร้น และไม่อยากให้ทุกคนโยงดราม่าอะไรทั้งสิ้น โดยได้แจ้งคลิปร้องเพลงใจนักเลง บนเวทีงานโชว์ที่หลายคนแชร์กัน บอกว่าเป็นคลิปเก่า รวมถึงเพลงผู้สาวขาเลาะ ก็เป็นเพลงที่ตนไม่โดนลิขสิทธิ์ และสามารถนำมาร้องได้ก็เท่านั้น ตนขอ move on จากทุกอย่าง และใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุข โดยเรื่องที่ปฏิเสธงานจ้างหนึ่งล้านบาท เพราะไม่อยากพูดเรื่องอดีตคนรัก เบลล่าบอกว่ายังรับงานอีเวนต์ออกงานปกติ พร้อมเปิดใจหากเจอคนที่ใช่จริงๆ แต่จะไม่พยายามไขว่คว้า ณ ตอนนี้ถ้าเลือกระหว่างผู้ชาย ความรัก เงิน และการนอน เบลขอเลือกนอนให้อิ่มก็พอ แซวขำๆ สวยด้วย รวยด้วย แต่ขอนอนก่อน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ